เราจะไปหาไข่เต่ากันใช่ไหมวันนี้
ใช่
เดินดูตามพื้นนี่ลูก
แม่จะไปเต่าอ่ะ
เหรอ ไหนไหนรอแม่ก่อน ไหนชี้แม่ดูหน่อย ไหนไหน เฮ้ย ไข่เต่าจริงๆด้วย
เห็นไหม
ตรงไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้โห คิดว่ามีกี่ฟองอะ
ไม่รู้อ่ะ
แต่อย่าเอามันขึ้นมาเลย เอาขึ้นได้ปะ โอ้โห
เดี๋ยวมันใหญ่แล้วลูก
แม่ว่ามันต้องมีหลายฟองแน่เลย
อืม
มันจะโดนตัวอะไรกินไหม
โอ้มันต้องโดนแน่นอน
แม่ว่าเอาหินปิดไว้ก่อนดีกว่ามะเผื่อมีตัวอะไรมาจะกินของมัน ไม่ต้องปิดแรงลูก เดี๋ยวมันออกไม่ได้ เดี๋ยวพอถึงเวลามันออกตัวไม่ได้ ปิดไว้ก่อน โอเค แต่เราจะไม่จับมันไป เราจะปล่อยมันไว้ให้มัน เจริญเติบโตเนาะ
อ่า